ทำไมอ่ะอ้อนอะไรอะคะ อ้อนอะไรคิดถึงป๊าดิป๊าเขายุ่งอยู่ข้างล่างเขายังไม่ว่างขึ้นมา เขายังไม่เสร็จเลยป๊าเขาทำหมูตุ๋นอยู่ รู้จักป้าหมูตุ๋นน่ะ หมูตุ๋นป๊าอร่อยมากเลยนะ ฝีมือขั้นเทพเลยรู้ป่ะป๊าทำอ่ะ รู้มะ แต่พาเพลินนะหมดสิทธิ์ได้กินรู้ป่ะ เพราะว่ามันปรุงรส นะกินไก่อบพี่เจียวอ่ะ work สุดแล้ว นะ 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 นะอ่ะนอนไปนะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาแต่เขาขึ้นดึกนิดนึง ตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่ง แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็ต้องตื่นเช้าไปตลาดอีกนะพรุ่งนี้ป๋าไปตลาดตั้งแต่ตี 3เลยนะ รำคาญแม่พูด ที่แม่ตรงนี้ค่ะเพลินแย่งแม่ทำไม ขี้แย่ง เนี่ยค่ะที่นอนแม่โอ๋มันเอาตูดใหญ่ๆของมันมาเบียด ทำไมอ่ะ นิสัยไม่ดีขี้แกล้งนะนิ่งอีก ขี้แกล้งแม่ เนี่ย หืขี้แกล้ง นิสัยไม่ดี ทำไมงั้นน่ะ ขี้แกล้งนะขี้แกล้งมากอ่ะนอนไป ละแม่จะนอนละ มา นอนตรงนี้กับแม่ใช่ไหม นอนนะ อ่ะหากางเกงก็หลุดแล้วเนี่ยอ่ะ นะแม่เข้าห้องน้ำแล้วมานอนแล้วนะ หมดเวลาแล้วนะ ง่วงมากเลยเนี่ยโอเค มันจะแหงนหูดังให้ถ่ายทำไมเนี่ย ฮะแหงนหูดังให้ถ่ายทำไมหูดังนี่หูดังบานๆนี่ อ่ะไปเหอะไปไหนอะ ไปไหนเนี่ย ป๋า คาบลูกบอลแล้ว นั่นไง จะไปไหน จะไปไหนมานอนอ่ะ มาเถอะ แม่อะไรมีอะไร พาเพลิน แม่ดับไฟนอนแล้วมานอน เออ ยัง ดมหาอะไรก็ไม่รู้โอ้ <laughs> เกินไปสตอมากสตอจริงๆ นอนเรียบร้อยค่ะ พ่อลูกเดี๋ยวแม่โอก็จะดับไฟนอนละ โอ้โหเห็นไหมพิงแอบกันเห็นไหมเนี่ย อือหือหมั่นไส้ที่สุด